สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเมย์ก็ได้สบู่มาอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นสบู่แตงกวาค่ะทุกคนตัวนี้เลยนะคะ นี่ตัวนี้นะคะที่เมย์ชอบมากๆเลย ก็เพราะว่ามันมีส่วนผสมของว่านหางจระเข้นะคะ แล้วก็เกสรดอกบัวหลวงนะคะ ตัวนี้จะช่วยลดการอักเสบของสิวนะคะ ลดเลือนจุดด่างดำฝ้าและลดริ้วรอยนะคะ ตัวนี้มันดียังไงนะคะ เดี๋ยวเมย์จะใช้ตัวนี้ล้างหน้านะคะ ว่ามันจะสะอาดแค่ไหนนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่เมย์เนี่ยได้ใช้สบู่แตงกวาไปนะคะ เป็นด้านนี้เลยนะคะ ด้านนี้ก็คือจะแต่งหน้าแล้วนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็คือใช้สบู่แตงกวานะคะ ทุกคน เอ่อ จากที่เมย์สัมผัสได้นะคะ จากผิวหน้าเมย์เองเนี่ย เมย์จะรู้สึกได้ว่าผิวหน้าเนี่ยมันนุ่มแล้วก็เนียนมากขึ้นนะคะ แล้วผิวหน้าของเมย์เนี่ยมันจะไม่แห้งเหมือนสบู่ทั่วๆไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ นี่